กราบสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวมหวยซองนะครับ งวดวันที่1ธันวาคมนะครับ67นะครับรวมหวยซองสลากปกเขียวนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้มานะครับสลากปกเขียวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก 1 หลัก 8 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 0 ให้หลัก 1 หลัก 8 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 0นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสลากปกเขียวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักหลัก10ล่างปักหลัก10ล่างนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมปักหลัก10ล่างนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้หลัก0หลัก1หลัก8ให้หลัก0หลัก1หลัก8ให้หลัก0หลัก1หลัก8นะครับ3ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับปักหลัก10ล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองม้าวิ่งหวยซองม้าวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับ8มาแน่นะครับชอบ8งวดนี้จัดเลยนะครับเด่น8วิ่ง8ลูด8ชอบ8งวดนี้จัดนะครับ2ตัวนะครับ08 68 08 68 3ตัวนะครับ568 568วิ่งล่างนะครับ9นะครับมาแน่นะครับชอบ9จัดเลยนะครับเด่น9วิ่ง9นะครับ91 95 91 95นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมาวิ่งนะครับตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขแม่นบนเลขแม่นบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลัก8นะครับเด่นให้หลัก8นะครับ81 83 86 81 83 86 3ตัว3ชุดนะครับ081 283 986 081 283 986นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเลขแม่นบนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับเลขแม่นบนไปแล้วนะครับตามต่อเลขแม่นล่างนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับเน้นหลัก5นะครับเน้นหลัก5นะครับชอบ5งวดนี้จัดเลยนะครับ05 15 65 85 05 15 65 85นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขแม่นล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองกระต่ายทอง หวยซองกระต่ายทองนะครับบนล่างนะครับ บนนะครับให้หลัก 8 นะครับ ให้หลัก 8 นะครับ 81 85 81 85 3 ตัว 1 ชุดนะครับ 985 985 ล่างนะครับให้หลัก 2 นะครับ ล่างให้หลัก 2 นะครับ 21 28 21 28 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองกระต่ายทอง บนล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองหมูเซียนบนล่างชุดปราบเจ้ามือนะครับ หมูเซียนนะครับ บนล่างนะครับ ชุดปราบเจ้ามือนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 1 นะครับ บนล่างเลยนะครับ ทีเด็ดบนล่างนะครับ เด่น 1 วิ่ง 1 รูด 1 ชอบ 1 งวดนี้จัดเลยนะครับ 11 13 14 15 17 18 11 13 14 15 17 18 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หมูเซียนบนล่างชุดปราบเจ้ามือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ